สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะพาสมาชิกนะมาคำนวณสูตรวิ่งบนเน้นๆนะฮะตามต่อ ก็จะเป็นสูตรเก่านะสมาชิกนะสูตรเก่าลงจริงให้4งวดรวดแล้วรวมทั้งงวดที่ผ่านมานะฮะเป็นวิ่งบนเน้นๆ2ตัวมา1ตัวนะเป็นสูตรเก่าสูตรเก่ามาจากไหนอันนี้บิลใหม่นะครับผมเขียนใส่บิลใหม่ให้ สูตรเก่ามาจากสูตรนี้ฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะมันจะเป็นสูตร10บนนะ มันจะเป็นสูตร10บนแต่ นี่ฮะเดินยาวๆเลยนี่ฮะ พอมาลงให้งวดแรกมันก็ยังเข้า10บนอยู่ พอมางวดที่2นี้มาทั้ง2ตัวแต่ไปหลักร้อยกับหลักหน่วย พอมางวดนี้ นะงวดที่3เนี่ยที่ลงจริงให้งวดที่3เนี่ยงวดประจำวันที่ 16/4/66 เนี่ย6เนี่ยมาก็มาที่หลักหน่วย งวดที่ผ่านมาได้8กับ0เนี่ยฮะ0มันก็ ไปที่หลักร้อยฉะนั้นผมก็เลยนะครับ มาเขียนเป็นวิ่งบน2ตัวมา1ตัวก็ตามนี้เลยผมย้อนให้ดูตั้งแต่งวดที่ ถ้าออก652ก็แล้วกันเนี่ยฮะ เพื่อจะได้ประหยัดกระดาษนะสมาชิกนะ ครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรเก่านะอันนี้เดินยาวๆเลยนี่ก็คือบิลเก่ามันหมด นะฮะหมดหน้ากระดาษพอดี เขียนในบิลใหม่ให้เดี๋ยวผมจะมาเทียบกับสูตรร้อยบนนะ2ตัวมา1ตัวให้สมาชิกได้รับชมกัน ในคลิปนี้ด้วยนะ สูตรร้อยบน นะครับสูตรนี้ลงให้เป็นงวดแรกนะสูตรร้อยบนเนี่ย2ตัวมา1ตัว คลิปนี้ก็จะมีสูตรนะวิ่งบนนะ2ตัวมา1ตัวแล้วก็สูตรหลักร้อยบน2ตัวมา1ตัวนะฮะ สูตรเก่ากับสูตรใหม่นะฮะสมาชิกนะอ่ะ ก่อนที่จะเข้าไปนะฮะดูสูตรกันนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยช่องแอดทร ชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยเอามาฟังคำเตือนทางช่องนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกๆข้อมูลนะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดกล่าวขอโทษขออภัยนะครับ เอามาเขียนในบิลเก่าให้ก่อนนะ นี่ในบิลเก่า8กับ0พอดอก0 1 9ก็ มาที่หลักร้อย ก็ถูกลงให้4งวดก็มาทั้ง4งวดเลย มาใส่บิลใหม่ให้ด้วยนะฮะบิลเก่าไปแล้วเอามาบิลใหม่นะฮะอันนี้ลืมเขียนนะฮะอันนี้มาที่10อันนี้มาที่10อันนี้มาทั้ง2หลักเลย6มาที่หลักหน่วย งวดที่ผ่านมานี้01 019กดมาที่เลข9ลงจริงให้4งวดแล้วนะสมาชิกนะสำหรับสูตรนี้4งวด4งวดก็ มันชอบมานะที่หลักไหนนะชอบที่10หน่วยบนนะฮะสมาชิกนะมันชอบมาที่10หน่วยบน ถ้าตามย้อนสถิติดูมันก็เป็นสูตรหลัก10บนนั่นแหละที่ให้ดูเมื่อกี้นี้ นะครับ ผิดแล้วโทษทีนะสมาชิกโอ้ตาย จะรีบไปไหนรีบไปก็ผิดอีกแล้ว มันมาที่เลข0มันไม่ได้มาที่เลขไอ้นี้โทษทีนะสมาชิกนะโทษที รีบเหลือเกิน <laughs> ทำให้ผิดพลาดไป นะ มันมาที่หลักร้อยเด้อ หลักร้อยก็คือเลข0นี่วันที่ผ่านมา มาที่หลักร้อยมาที่หลักร้อย ก็เป็นวิ่งบนฮะ เข้ามานะครับสมาชิกนะ อ้าวงวดนี้จะได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะไปดูวิธีทำกันนี่วิธีทำนะ วิธีทำนะ นำหลักแสน1ครั้งมาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1 2ครั้งมาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก2ครั้ง นะครับบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข8คงที่เอาบวกกันดู8บวก5นะฮะ ลงท้ายเลข3นะครับ3บวก5ลงท้ายเลข8นะ8บวก2ลงท้ายเลข0 0บวก7นะก็ได้7 7บวก7ลงท้ายเลข4 4บวก8คงที่ ลงท้ายเลข2เป็นตำแหน่งแรก2บวกเพิ่มเป็น2ก็ได้เลข4เอางวดนี้ได้2กับ4สมาชิกคิดว่า2กับ4จะมาที่หลักไหนก็ฝากพิจารณาด้วยตามสูตรเก่านะฮะ งวดนี้จะลงให้เป็นงวดที่5แล้ว นะสมาชิกนะก็ตามนี้เลย2กับ4นะครับ มาที่หลักร้อยนะฮะงวดที่ผ่านมา งวด ที่ <coughs> ถึงนี้นะครับได้2กับ4นะครับ2กับ4ฝากพิจารณาด้วยชอบก็จัดไปไม่ชอบก็มองผ่านจะมาหลักไหนเป็นวิ่งบนนะฮะลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดที่5งวดประจำวันที่ 16/5/66 รอลุ้นกันครับ มาต่อกันด้วยนะสูตรอันนี้นะเดี๋ยวสมาชิกจะหาว่าผมมาเขียนเอาหรือเปล่านี่ก็มาจากสูตรนี้นะสมาชิกนี่สูตรเก่านี่ฮะ ผมมาเขียนในกระดาษแผ่นใหม่ให้พูดง่ายๆ นะครับก็ตามนี้เลย มาดูหลักร้อยกันต่อ หลักร้อย2ตัวมา1ตัว นะครับ หมวดแรกนะสูตรหลักร้อย2ตัวมา1ตัว สูตรได้2กับ4ผลออก4 1 7 4ก็มาที่หลักร้อยถูกเป็นงวดที่1ร้อยบน พอตอนงวดที่2จะเห็นชัดหรือเปล่า งวดที่2สูตรได้4กับ6ผลออก6 5 2 6ก็มาที่ หลักร้อยบน มาที่หลักร้อยบน ถูกงวดที่2ร้อยบนงวดที่3หลักร้อยบน2ตัวมา1ตัวได้เลข8กับเลข0พอดอก8 7 3 8ก็มาที่หลักร้อยบน ครับ <coughs> ถูกงวดที่3ครับ เอางวดที่4นะสูตร9กับ1พอดอก907นะครับก็9ก็มาที่ หลักร้อยบน ถูกงวดที่4นะครับ เอางวดที่5นะสมาชิกนะงวดที่5สูตร9กับ1พอดอก906 9ก็มาที่หลักร้อยบนอีก ครับ ถูกเป็นงวดที่5หลักร้อยบนงวดที่6สูตรหลักร้อยบน2ตัวมา1ตัวได้เลข8เลข0งวดที่ผ่านมา ก็0มาที่หลักร้อยบน0มาที่หลักร้อยบน ถูกครับ เอางวดที่จะถึงนี้นะฮะได้เลขตัวไหนเอาเดี๋ยวไปดูวิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกันนะครับ ได้เลขตัวไหนไปดูกันฮะ ยังวิธีทำแคปสูตรไว้ได้เลยนะใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำ สูตรหลักร้อยบน2ตัวมา1ตัวนะฮะลงให้จริงงวดนี้เป็นงวดแรกนะสำหรับสูตรหลักร้อยนะแต่สูตรวิ่งบนนี้ลงให้จริงเป็น งวดที่5แล้วนะ อ่ะ มาดูนำหลักแสนบวกกัน1ครั้ง มาบวกหลักหน่วยบน1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้ากันที่1 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้ากันที่1อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่นะครับสำหรับสูตรนี้ บวกกันดู8บวก9 8บวก9ลงท้ายเลข7 7บวก5นะครับก็ลงท้ายเลข2 2บวก0นะครับก็ ลงท้ายเลข2ครับเป็นตำแหน่งแรกนะที่หลักร้อยบน2บวกเพิ่มไป2ก็เลข4อ่ะงวดนี้สูตรได้2กับ4ที่หลักร้อยบนสมาชิกคิดว่ายังไงฮะมันไปชนกับสูตร วิ่งบนอะสูตรเก่า อันที่ผมคำนวณให้ดูเมื่อกี้นี้นะฮะชนกันที่2ตัวเลยฉะนั้น2กับ4น่าจะมาที่หลักร้อยนะ2กับ4ถ้าตามสูตร นะครับ สมาชิกแคปสูตรไว้นะครับ งวดนี้สูตรหลักร้อยได้2กับ4 2กับ4นะครับ สำหรับสูตรนี้ผมลงให้เป็นงวดแรกนะครับสมาชิกนะลงให้เป็นงวดแรกสูตรหลักร้อยบน ฝากพิจารณาด้วยนะงวดประจำวันที่ 16/5/66 มาหลักร้อยบนทีนี้มันไปชนกับสูตรเก่า นะนี่ฮะ สูตรนี้เป็นสูตรหลักร้อยนะสูตรนี้เป็นสูตรมาได้ทุกหลักวิ่งบนมาได้ทุกหลัก ทีนี้มันชนกันที่2กับ4ทั้ง2สูตรเลยฉะนั้น2กับ4ถ้ามาน่าจะมาที่หลักร้อยอีกไหมฮะงวดที่ผ่านมาสูตรเก่าเนี่ย เป็นสูตรวิ่งบนเนี่ย มันมาที่ หลักร้อยเนี่ย วันนี้2กับ4น่าจะมาที่หลักร้อยนะ ฮะสมาชิกนะ ลองพิจารณาดูทั้ง2สูตรนะชนกันที่2กับ4อันนี้วิ่งบนนะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพรุ่งนี้นะจะเป็น พรุ่งนี้น่าจะผมจะมาสรุปเลขล่างให้นะพรุ่งนี้นะสมาชิกนะช่องแอดทร ชาแนลเดี๋ยวผมมาสรุปเลขล่างให้ จับคู่ล่างให้นะครับเน้นๆให้นะสมาชิกนะเพื่อไปจัดซื้อหาลอตเตอรี่กันพรุ่งนี้มาสรุปล่างให้ สำหรับ คลิปนี้ก็ ล่างงวดที่ผ่านมาผมให้วิ่ง ชุดสรุปผมให้วิ่ง4กับ6นะก็มาเต็มๆที่เลข6นะสมาชิกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ มาสรุปล่างพร้อมตัวเจาะเด่นวิ่งล่างให้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ